แต่ว่าผ้าขาวห้าร้อยพับในครั้งพุทธกาลน่ะเป็นเพียงแต่ว่าผ้าขาวหลายๆผืน แปลว่าผ้าขาวหลายๆผืน ไม่จำนวนจะต้องยืมไม่ไม่จำเป็นต้องยืมตัวต่อห้าร้อยผืนไม่จำเป็น ได้กล่าวมาแล้วว่าอเนกสังขยาแล้วข้อนี้พระพุทธเจ้าก็ไม่อยากจะให้พูด บอกอานนท์เธออย่าขวนขวายเลยหนึ่งสรีระของเราเป็นหน้าที่ของพวกกษัตริย์พวกคหบดีพวกพราหมณ์ที่เขานับถือตถาคตมีเขาจะจัดการกันเองแต่พระอานนท์แค่นไข้พระองค์นี่บอกว่าไม่ได้พระเจ้าค่ะถ้าข้าพระองค์ไม่ถามไว้ถ้าเผื่อถ้าเผื่อพวกนี้พวกคหบดีพวกกษัตริย์พวกพราหมณ์เขาถามขึ้นว่าท่านอานนท์จะจัดการกาสรีระพระศาสดาอย่างไรข้าพระองค์ไม่ถามว่าตอบเขาไม่ถูกเขาจะติเตียนได้เพราะฉะนั้นต้องขอทูลถามพระพุทธเจ้าจึงจำพระทัยแสดง แล้วที่แสดงบอกว่าให้พูดเอาก็ง่ายๆว่าดูก่อนอานนท์เอาผ้าขาวอะไรผืนพันศพตถาคตแล้วก็เอาไปเผาเสีย วางเพียงแค่นี้เองอ่ะไม่เห็นจะเป็นข้อที่แสดงว่าพระองค์อ่ะอยากจะให้ใหญ่โตสมพระเกียรติไม่เป็นนี่ครับ ไปพิจารณาอ่านข้อความให้ดีนะครับ